ใครใช้ดิน ขี้วัว หรือแกลบในปริมาณมากในการปลูกต้นไม้ที่บ้านนะคะ ในกรุงเทพเราจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง ต้องดูคลิปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ
สำหรับคนกรุงเทพนะคะ แหล่งอุปกรณ์การเกษตรก็หาได้จากรถกระบะนะคะ ที่ขายดินตามหน้าบ้าน หรือว่าจะเป็นการสั่งออนไลน์ หรือเราไปซื้อเองนะคะ ที่โรงสีข้าวหรือร้านขายต้นไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ซื้ออุปกรณ์การเกษตรแห่งแรกกันนะคะ แหล่งซื้อแห่งแรกนะคะ จะเป็นโรงสีข้าวชุมชนพร้อมใจพัฒนาค่ะ เพื่อนๆสามารถ Google หาที่อยู่ของโรงสีข้าวชุมชนพร้อมใจพัฒนาได้ใน Google นะคะ ก็จะอยู่ที่เขตคลองสามวาค่ะ ถนนนิมิตรใหม่นะคะ ก็ไปตามถนนนะคะ แล้วก็จะเจอสะพานค่ะ แล้วพอเราลงสะพานนะคะ ให้ชิดซ้ายเลยค่ะ เพราะเราจะเลี้ยวเข้าซอยนิมิตรใหม่ 47 นะคะ แล้วก็ตรงเข้าไปในซอยค่ะ สุดซอยก็จะเป็นโรงสีข้าวชุมชนค่ะ โรงสีแห่งนี้นะคะ ก็เป็นโรงสีชุมชนค่ะ ที่มีการรวมตัวของเกษตรกรนะคะ แล้วก็หลังจากที่สีข้าวก็จะเหลือเปลือกข้าว แล้วก็แกลบต่างๆเนาะ ก็โรงสีนะคะ ก็จะขายแกลบต่างๆ ในราคาที่ย่อมเยานั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ โรงสีก็ยังมีอุปกรณ์การเกษตรที่ครบครันค่ะ ตั้งแต่ดินนะคะ ขี้วัว แกลบใหม่แกลบเก่านะคะ หรือว่าจะเป็นฟาง แล้วก็ตัวรำค่ะ ตัวรำนะคะ จะหาซื้อค่อนข้างยากในกรุงเทพค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อโรงสีผ่านทาง Facebook ได้โดยตรงเลยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นร้านขายผลไม้ในชมรมมังสวิรัติค่ะ เพื่อนๆอาจจะงงนะคะว่าชมรมมังสวิรัตินะคะ มีขายอุปกรณ์ทางการเกษตรด้วยใช่ไหมคะ ตัวชมรมมังสวิรัตินะคะ จะอยู่ตรงสถานีกลางบางซื่อค่ะ อยู่ตรงถนนกำแพงเพชรนะคะ พอเราขับรถไปบนถนนกำแพงเพชรนะคะ ผ่านสถานีกลางบางซื่อนะคะ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 300-400 เมตรนะคะ ก็ให้เพื่อนๆชะลอรถค่ะ แล้วก็เจอทางเลี้ยวเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นชมรมมังสวิรัติค่ะ ทางเข้าก็อาจจะขรุขระสักเล็กน้อยนะคะ แต่พอเข้าไปก็จะเจอตัวตึกค่ะ ซึ่งเป็นตึกของชมรมมังสวิรัติค่ะ ก็พอจอดรถเสร็จนะคะ ร้านพี่อัมพานะคะ ก็จะอยู่ตรงหัวมุมค่ะ ร้านพี่อัมพานะคะ ก็จะมีขายหลายๆอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ผลไม้นะคะ ต่างๆมากมายเลยค่ะ เป็นผลไม้อินทรีย์นะคะ ปลอดสารพิษค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ พี่อัมพาก็ยังปลูกต้นไม้ไว้แถวๆนั้นด้วยค่ะ
นี่ถ้ามาซื้อขี้วัวนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ปุ๋ยคอก มีขี้วัว แกลบดำ แกลบขาว มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีดินด้วยเนาะ แต่วันนี้ดินพี่เขาหมดค่ะ ก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็มีไข่ไก่มีผักผลไม้ออร์แกนิกเยอะเลยค่ะ เนี่ย โหพี่เขาปลูกผักสวนครัวทุกอย่างเลย อันนี้ต้นแคเหรอคะ
ใช่ค่ะแค
อ่า
เตี้ย
แคเตี้ยพี่ปลูกจากต้นหรือเมล็ดคะ
จากต้น
ต้นเนาะ
อันนี้ก็เผือก
อันนี้เผือก
เผือก อันนี้กระชายอย่างนั้นเลย
กระชายพวกกระชาย
กระชายเยอะ
กระชายเยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะก้ามปู
อ๋อก้ามป
ทีู่เขาเอาใบมันไปทำดิน
เอาใบไป ค่ะ
กล้วยก็เอาไว้ให้กระรอกมันมาทานกระรอกนกมาเยอะ
อ๋อโอ้นี่มะระอะไรคะมะระ
ค่ะ มะระใหญ่อ่ะมะระจีนอ่ะ
มะระใหญ่เลยเหรอคะเอ้ยเห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่ใบ
นี่เนี่ย ห่อไว้อยู่
อ๋อใช่มินั้นเจอหนอนเนาะ
จ้ะ
โอ้น่ารักน่ารัก โหดีจังเลยค่ะ
นี่ก็มีความจริงตรงนี้มันไม่มีดินหรอกที่เอาเศษ ผักผลไม้ใบไม้โกยมาแล้วก็มาถมมันก็กลายเป็นดิน
ใบไม้ ค่ะ โอ้ โหใช้เวลานานไหมคะ
ก็นานไหมมันก็ไม่นานอ่ะไปเรื่อยๆเรื่อย
นี่มีเศษแบบผลไม้ด้วยเนาะเอามาทำเป็นปุ๋ย
ๆค่ะ ใช่ใช่พอนั่นก็โยนไป
ค่ะ ค่ะ
หมูก็ได้กินกระรอกก็ได้กิน
โอ้ดีจังเลยค่ะนี่ม่อนน่ะโอ้ม่อนใหญ่
ใช่ค่ะ หม่อนแล้วมีเสาวรสมันออกลูกเยอะนะต้องปล่อยเขา
อันนี้คือยอนะคะ
จ้ะ
ใบยอ
อ๋ออันนี้ขิง
ขิง
อันเนี้ยขมิ้นเนี่ย
ขมิ้น ขมิ้นใบสวยมากเลยค่ะ
ใช่ ขมิ้นกับกระชายจะคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่ขมิ้นกับกระชาย ได้ได้ได้โอ้หนูชอบจังเลย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ในแมคโครแจ้งวัฒนะค่ะก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะทั้งต้นไม้แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรไปดูกันค่ะ แมคโครแจ้งวัฒนะนะคะก็จะอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะค่ะสามารถ Google หาได้เลยนะคะใน Google Map ค่ะเราก็เดินทางไปบนถนนแจ้งวัฒนะนะคะแล้วก็ผ่านสี่แยกปากเกร็ดค่ะ ขึ้นสะพานข้ามไปเลยนะคะ2สะพานค่ะเพื่อนๆพอข้ามสะพานที่2นะคะตอนลงก็จะเจอป้ายแมคโครขนาดใหญ่เลยค่ะก็ขับตรงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงเข้าไปที่ทางเข้าเลยค่ะ พอเลี้ยวผ่านทางเข้าไปนะคะก็จะเจอลานจอดรถขนาดใหญ่เลยนะคะก็ขับเข้าไปในลานจอดรถเลยนะคะพอเลี้ยวขวาค่ะก็จะเจอร้านขายต้นไม้เป็นแผงเลยนะคะก็สามารถเลือกซื้อได้ตามชอบเลยค่ะ และแหล่งถัดไปนะคะก็เป็นแหล่งที่สะดวกสบายค่ะรถกระบะขายดินที่มาขายในซอยหมู่บ้านต่างๆนะคะเราก็สามารถเรียกซื้อได้เลยค่ะโดยอุปกรณ์ส่วนมากที่จะมีขายในรถกระบะนะคะก็จะเป็นดินขุยมะพร้าวขี้วัวนะคะแล้วก็บางทีก็จะมีแกลบมาบ้างค่ะนอกจากนี้ก็จะมีพวกโอ่งแล้วก็กระถางต่างๆนะคะแล้วก็มีต้นไม้ขายด้วยค่ะส่วนราคานะคะก็จะสูงกว่าที่เราไปซื้อเองที่ร้านนะคะแต่ก็ไม่ต้องไปขนเองค่ะ ก็ลำดับสุดท้ายนะคะก็คือสั่งของออนไลน์นั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่สามารถออกไปซื้อเองได้นะคะ หรือไม่มีรถกระบะมาขายนะคะ ก็ซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ โดยทำการ Google นะคะ อยากได้อะไรก็ Google ลงไปค่ะ ในที่นี้แม่ดาว Google นะคะ ฟางอัดก้อนค่ะ ฟางอัดก้อนในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีหลากหลายราคามากๆค่ะสำหรับแม่ดาวนะคะ ก็จะซื้อฟางที่เป็นก้อนใหญ่ค่ะ ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกลงเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าใครซื้อนะคะเพียง 1-2 กิโลนะคะ ก็จะราคาค่อนข้างแพงขึ้นไปค่ะ การซื้อฟางออนไลน์นะคะ ส่วนมากก็จะต้องเสียค่าส่งค่ะ ค่าส่งนะคะก็มีตั้งแต่ 100 จนถึง 200 กว่าบาทขึ้นไปเลยค่ะ แต่ก็เรียกว่าคุ้มค่านะคะ พอคิดเป็นราคาต่อกิโลนะคะ ก็จะตกกิโลกรัมละประมาณ 20-30 บาทค่ะ แล้วแต่เจ้านะคะ รวมค่าส่งแล้วค่ะ แต่ถ้าหากไปซื้อเองที่โรงสีนะคะ ก็จะตกกิโลกรัมละประมาณเพียง 10 บาทนะคะ แต่ก็จะต้องเดินทางค่ะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะว่าสะดวกแบบไหนค่ะ สามารถเลือกได้ทั้ง 3 แบบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ดาวพาเพื่อนๆไปดูแหล่งซื้อของการเกษตรในกรุงเทพเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ